3 อาการเตือนน้ำตาลในเลือดสูงอาหารที่ทุกวันเนี่ย ที่เราทานเนี่ยมีทั้งอาหารที่มีรสเค็มจัด มันจัด เผ็ดจัด แล้วก็ อาหารแปรรูปเยอะมากแล้วไม่จำเป็นนะที่คนที่สูงอายุแล้วถึงจะเป็นเบาหวานได้ คนที่อายุน้อยก็สามารถเป็นได้สังเกตยังไงนะคะ ว่าให้รู้ว่าน้ำตาลในเลือดเราสูงแล้วนะอาการที่เราเป็นเริ่มแรกเนี่ยให้สังเกตตรงนี้นะคะ ว่าคอจะแห้งเราอยากจะทานน้ำบ่อยๆ พอเราทานน้ำบ่อยๆเนี่ยกลางคืนก็จะตื่นขึ้นมาฉี่หลาย ๆ ครั้งนะคะ ข้อ2นะคะ คนที่เริ่มน้ำตาลในเลือดที่สูงมากๆแล้วเนี่ย จะทำให้เราเนี่ย เพลียเรานั่งอยู่ตรงไหนเราก็อยากจะนอนคือนอนหลับตาเนี่ยนั่งหลับตาไปตลอดเลยแล้วร่างกายรู้สึกเพลียไม่สดชื่นเนี่ย แล้วก็ข้อ3นะคือเรานอนเนี่ยปลายเท้าของเราเนี่ยเย็นนะคะ มันบางครั้งก็จะเป็นตะคริวด้วยนะพอช่วงเนี้ยพอมันเป็นบ่อยๆเข้านะจะทำให้ ปลายมือปลายเท้าของเราชานะก็จะเป็นแผลแผลนั้นก็จะหายช้าสังเกตจากตัวนี้นะคะ